คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
เท่าที่ฟังท่านท่านรองเล่ามาเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะน้องอะค่ะติดต่อกลับมายังไงคะ
กรณีของน้องเอครับอ่าอย่างที่ได้เรียนไว้ตั้งแต่เบื้องต้นครับได้ในโลกปัจจุบันมีแอปพลิเคชันเยอะครับ ของผู้ปกครองครับคุณแม่ของน้องเอก็ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันชื่อ สามร้อยหกสิบ องศาไว้ในเครื่องน้องเอครับ ก็ต่อเมื่อไหร่ที่อุปกรณ์มือถือหรืออุปกรณ์อื่นที่ถูกติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ไว้ครับ ต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ครับ จะสามารถส่งพิกัดกลับมาหาผู้ปกครองที่ผูกบัญชีไว้ได้ คุณแม่ของน้องเอก็เลยทราบครับว่าตอนนี้ลูกสาวอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย
คุณแม่ก็เลยทราบข้อเท็จจริงแล้วว่าน้องถูกหลอกไปเพื่อค้าประเวณีถูกไหมคะ
ครับ ถูกครับ
น้องก็เลยเอ่อขอความช่วยเหลือจากมาทางคุณแม่คุณแม่ก็เลยมาแจ้งความ
คุณแม่ ครับ แจ้งความใช่ครับ
อ่าการแจ้งความค่ะ ขออนุญาตสอบถามเพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกๆคนในกรณีที่น้องอะค่ะ
ครับ
ถูกจับตัวไปที่ฝั่งบางนาบางนาก่อนถูกไหมคะ
ใช่ ครับอ่าครับ
ตอนที่บอกว่าไปไปกักขังที่บางนาเนี่ยค่ะ
ถูกครับ ถูกครับ
หลังจากที่คุณแม่ทราบแล้วว่าน้องถูกส่งไปมาเลเซียค่ะ อยากทราบว่าถ้าคุณแม่ทราบวันนี้สมมติสมมติบ้านน้องอยู่ที่ไหนคะ
บ้านน้องอยู่อ่าตรงเลยเลยโรงพยาบาลวชิรวชิระพยาบาลไปนิดนึงครับ
เขตพื้นที่
เขตของสน.ดุสิต
ค่ะ เขตสน.ดุสิตนะคะ อยากถามแทนทุกคน
ครับ
ว่าถ้าคุณแม่ทราบว่าน้องอยู่มาเลเซีย คุณแม่ต้องไปแจ้งความสน.ไหนคะ
ณวันที่คุณแม่รู้ครับ คือเกินระยะเวลาของคนหายไปแล้ว คุณแม่ก็เลยแจ้งความไว้ที่สน.ดุสิตไว้ก่อนแหละครับ เรื่องของคนหาย แต่พอคุณแม่ทราบถึงข้อเท็จจริงว่าลูกถูกให้ค้าประเวณีอยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ก็คุณแม่ก็มาแจ้งความเพิ่มที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าในกรณีที่ลูกสาวหายไปนะคะ
ครับ
หรือว่าลูกชายก็ได้นะคะ หรือว่าบุคคลในครอบครัวหายไป
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเด็กๆหายไปหรือบุคคลในครอบครัวหายไปภายใน
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครบ
ครับครบเลยสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ อ่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ท่านผู้ฟังต้องครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนถึงจะสามารถไปแจ้งความ
ครับ
คนหาย
ใช่ครับ
ที่สน.ในเขตพื้นที่ที่ตัวเองอะค่ะ มีทะเบียนบ้านอยู่หรือว่า
ใช่ หรือที่พักอาศัยอยู่ขนาดนั้นนะครับ เช่นสมมุติไปไปเช่าโรงแรมอยู่ครับ แล้วอยู่ดีๆครับ บุตรตัวเองหายไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยครับ ก็ไปแจ้งที่สถานีตำรวจที่รับผิดชอบที่พื้นที่ที่โรงแรมนั้นอยู่ก็ได้ครับ
อ๋อ อันนี้ อยากให้ท่านผู้ฟังเข้าใจในในในข้อเท็จจริงก่อนนะคะว่าความหมายของการหายไปของสมาชิกภายในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนหรือว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ก็แล้วแต่นะคะที่หายไปอะค่ะมันจะมีสองกรณีนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณมีทะเบียนบ้านมีภูมิลำเนาอยู่อยู่ที่ตามทะเบียนบ้านอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดการสูญหาย
ครับ
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณต้องไปแจ้งในสน.ในเขตพื้นที่ที่คุณอยู่แต่ถ้าว่าสมมุตินะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไปเที่ยวหัวหิน
ครับ
แล้วลูกสาวหายไปตอนอยู่ตอนที่ไปเที่ยวหัวหิน
ก็แจ้งที่สถานีตำรวจภูธรหัวหินครับ
โอเคค่ะอันนี้ในเรื่องของ คนหายก่อนนะคะที่เล่าว่าน้องเอหายไปอันนี้อยากจะเล่าเสริมให้เป็นความรู้กับท่านผู้ฟังทุกคนนะคะหลังจากน้องอะค่ะ
ครับ ครับ
หายไปครบยี่สิบสี่คุณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วคุณแม่ไปแจ้งความที่สน.ดุสิตไว้
ครับ
แต่พอทราบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมแล้วค่ะ อันนี้ท่านท่านรองเล่าว่าก็คุณแม่ก็ไปแจ้งความเพิ่มเติม
ใช่ครับ
อืมที่
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ
อยู่ที่ไหนคะท่าน
ที่ตั้งปัจจุบันอยู่ที่ เดียวกับกองบังคับการปราบปรามครับ อยู่ติดกับแดนเนรมิตเก่าครับ ตรงห้าแยกลาดพร้าวครับ
อืมค่ะ ถ้าคุณแม่ไม่สะดวกเดินทางไปนะคะ สามารถติดต่อในช่องทางอื่นในการขอความช่วยเหลือได้ไหมคะ
ที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์มีช่องทางการติดต่อทางโซเชียลมีเดียทาง Facebook ครับ แจ้งไปที่ Facebook ก็ได้ครับ หรือสายด่วนก็ได้ครับ สายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ครับ
Facebook ชื่ออะไรคะ
Facebook ชื่อกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เลยครับ
ภาษาไทยเลยเหรอคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.